สวัสดีครับแฟนรายการนะผมดรชาลอนะครับวันนี้ ก็มาเข้าคิวเพื่อจะมา กิน
อะไรนะหมูจะให้กินหรือเปล่าเนี่ย
ก๋วยเตี๋ยวลุงหน่อยซอย 38 นะฮะ อร่อยนะครับ เจ้านี้อร่อยนะครับ โอ้คิวยาวเหยียดเลยนะ ครับ กว่าจะได้คิวนี่ก็ต้องรอก่อนนะครับอ่ะมาดูซิว่าทำไมนะฮะลูกค้าถึงได้ มาต่อคิวกันยาวเลยนะครับ ไปดูบรรยากาศกันเลยนะครับ ครับตอนนี้อยู่ที่แฟลตตำรวจอุดมสุขนะ มีร้านก๋วยเตี๋ยวที่ขายดีมากนะคนมุงอยู่เนี่ย นะ ทำไมคนมุงเยอะจังร้านก๋วยเตี๋ยวนี้น่ะมีอะไรดีเนี่ย ฮะ คิวนี่กี่คิวเนี่ย ถึงได้คนเยอะเหลือเกินเนี่ยนะ มันยังไงเนี่ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้
อ๋อผม มันดูทะเลเกลือเหรอ
อ๋อ
เอาครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้มีหน้าคนมุงเยอะมากเลย
สามถุงไหม
โอ้นี่จะหมดแล้วเนี่ย
สามถุงคงจะได้ถุงละ20มาสิ คงจะได้ถุงละ20มาสิ
ผมเป็น90อ่ะ
นี่ฮะขายดีมากเลยนะฮะเนี่ย
ขายดี จะหมดแล้วเหรอ
จะหมดแล้วเนี่ย
เดี๋ยวนึงนะ อันนี้ขอนะคุณจิต 20ตัว
ตะหน่อยหมดแล้ว
โอ้ย
คิวยาวเลย
คิวยาวสิมัน
โอเค แล้วจะหมดแล้วค่อยๆมาที่แฟลตตำรวจใช่ไหมแต่ตอนเหลือเยอะนี่ไม่มาเลย
ใช่ใช่
อ๋อมีอยู่ คือน้ำซุปจะหมดใช่ไหม
น้ำซุปจะหมดปะ
อ๋อเส้นมีแต่น้ำ
น้ำเอ้ามันเจอแต่ไม่
ไม่มี ก็เอาแห้งก็ได้ เอาแบบคลุกคลิกคลุกคลิก
ขอหนูตันเลยเดี๋ยวขอแป๊บนึง ไหนแล้วเนี่ย
เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่ขายดีแล้วก็อร่อย อุดหนุนได้เลยเนี่ยมาได้เลย นะฮะ
มาหนูไม่เอาอะไรเลย
บะหมี่หมูแดง ลุงหน่อยซอย 38 นะครับ บรรยากาศ มาที่แฟลตตำรวจอุดมสุขนะครับในเวลานี้ ผมเอาแห้งก็ได้คลุกคลิก
บะหมี่เนาะ
บะหมี่ครับคลุกคลิก นะครับรอคิวเยอะนะเนี่ยร้านนี้ไม่ธรรมดานะฮะ
เลยไม่ใส่
ลุงหน่อยซอย38เนี่ย
เขาเอาไปให้ลูก
ของ
ของนุก
นกเหรอ
ใช่ใช่
ไม่ใส่
ขายดีขายดี
ขายดีขายดี
นานๆหลงเข้ามาทีลูกค้าเขาก็รอทุกวันทุกวัน
โอ้ย
ขายจนน้ำซุปหมดเลยนะครับ หมดแล้วก็เอาแห้งกับคลุกคลิกไป นะครับ
สองลา สามชุดจ่ายตังค์แล้วยังไม่ได้กินเดียว นายปรุงไหมละเอียดเหรอ ปรุงไปเลยเนาะ ขอด้วย โอ้ย โอ้ย พอแหละ2 ชุด2 ชุด2 ชุด 3 ชุด3 ชุด3 ชุด กินดีกว่าของเจ้านายกินดีกว่า แป๊บนึง แป๊บนึง อันนี้ของหนูได้20 บาทนะลูก
ยังไม่ได้เหรอ
ผมจะได้แล้ว
ให้หน่อยเนี่ย
จ้า หมดแล้วจ้าหมดแล้ว
โหลูกค้ายาวเหี่ยวเลย
มองมาเห็นเส้นเยอะไงก็เลยเดิน
โอ้ยเหลือแต่เส้น
มีเหลือแต่เส้นนะไม่มีน้ำกับเครื่อง ขายดีมากนะครับขายดีมาก ลุงหน่อยซอย38นะฮะ อุดมสุข38หรือว่ามหาไทย38เนี่ย
อ้าวมาจากมหาชัยเหรอ
ไม่มาจาก วัดทุ่งเศรษฐี
วัดทุ่งเศรษฐี38ใช่ไหมครับโอเคครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตรอชิมก่อนนะครับ อยากสั่งมาแล้วครับวันนี้ก็เดี๋ยวจะมาชิมก๋วยเตี๋ยวกันนะว่า ก๋วยเตี๋ยวลุงหน่อยซอย38จะ work ไหมนะฮะหลังจากที่เราเห็นว่าลูกค้านะครับมารอคิวจำนวนมาก อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตชิมก่อนแล้วก็ มาวิจารณ์ รสชาติกันหน่อยนะครับ นะฮะ หอมหอมหอมมาก <laughs> เดี๋ยวมาว่ากัน อร่อยฮะ โอเครสชาติอร่อยนะ ได้เลยนะครับอร่อย <laughs> อร่อยมาก โอเคมาชิมกัน นะฮะลุงหน่อยลุงหน่อยลุงหน่อย นะครับเดี๋ยวมาชิมกันนะครับ หอม ขายเกลี้ยงเลยนะน้ำไม่เหลือเลยนะครับ